สวัสดีค่ะ พบกับรีวิว Coach by Gunn นะคะ ก่อนอื่นต้องขออภัยทุกๆท่านที่ติดตามช่องของเรานะคะ ห่างหายจากการอัพคลิปไปนานพอสมควรเลยค่ะ และต่อไปสัญญาว่าจะทำอย่างต่อเนื่องนะคะ สำหรับวันนี้นะคะจะมาแนะนำน้องเชอรี่นะคะ น้องมีชื่อเต็มว่า Jamie Camera Bag in Signature Canvas with Heart Cherry Print ซึ่งต้องบอกว่าโดยส่วนตัวนะคะ ไม่ชอบลายอะไรที่แบบปริ้นทับตัว C ของ Coach นะคะ แต่สำหรับรุ่นนี้ค่ะเชอรี่รุ่นนี้เป็นอะไรที่น่ารักมากนะคะ สีสันสดใสนะคะ ด้านหลังจะมี 1 ช่องนะคะ ใส่ของได้จริงนะคะ รุ่นนี้จะเป็น 1 ซิปค่ะ และก็ความพิเศษของเขานะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ ป้ายหนังเขาจะห้อยเชอรี่เล็กๆ น่ารักน่ารักไว้ด้วยนะคะ ส่วนสายค่ะ สายยาว cross body นะคะ สายหนาเลยนะคะ ปรับระดับได้นะคะ แล้วก็ถอดสายได้ด้วยค่ะ มาดูด้านในกันนะคะ ด้านในเนี่ยจะไม่มีซิปแล้วนะคะ จะมีอีก 1 ช่องด้านในเท่านั้นค่ะ แล้วก็ตรง 1 ช่องเนี่ยค่ะ จะมีป้ายหนังอยู่ด้านในนะคะ จะบ่งบอกถึง รหัสสินค้านะคะ ซึ่งตรงกับป้ายราคาค่ะ ขนาดของตัวกระเป๋านะคะ ความยาวจะอยู่ที่ 9 นิ้วครึ่งค่ะ ความสูงจะอยู่ที่ 6 นิ้วนิดๆนะคะ ส่วนความกว้างจะอยู่ที่เกือบๆ 3 นิ้วค่ะ ซึ่งรอบนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ ไม่ได้ cross body ให้ดูนะคะ เพราะว่าไม่อยากแกะสายนั่นเองค่ะ แต่รับประกันนะคะว่าความจุความสวยสะดุดตาแน่นอนค่ะ ช่วงท้ายนี้นะคะ ฝากติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะมาอัปเดตรุ่นที่มีให้เพื่อนๆได้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะคะ และต้องขออภัยด้วยนะคะที่ผ่านมาไม่ได้อัปเดตอย่างต่อเนื่องนะคะ เดี๋ยวจะกลับมาอัปเดตต่อเนื่องให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ